มาเลย
สวัสดีครับพบกับช่องแมงครับบู Channel นะฮะตอนนี้ก็ทานข้าวอิ่มแล้วเนาะ อยู่กับบรรยากาศร้าน นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญทุกท่านมาถ่ายรูปกันครับ
ก็ทำนาเนาะชาวนา
เบียดกัน
สวยแล้วอย่างนี้โอเคมันสูงที่ใจ
เบียดครับ
ใจใช่
เอ๊ะแล้วใครจะเป็นมือกล้องอ่ะผมแล้วครับ
นั่นแหละ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง อ่ะ งั้นผมต่อไปหน่อย โอเคมองกล้องนะครับ ครับหนึ่งสอง
ยิ้ม สองสามยิ้ม
แชะอ่ะพี่ทีผมภาพมุมไกลนะ ปุ๊บอ่ะมองกล้องครับหนึ่งสองสามแชะนะครับอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามแชะ
อ้าวแล้วครับ
ปลอดภัย
นะครับขอให้ทุกท่านมีความปลอดภัยสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีนะสวัสดีนะไว้เจอกันมันก็
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับบ๊ายบายนะครับ
มีอะไรจะบอกไหม บอก
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่
แต่
สวัสดีค่ะ
แต่ ครับก็ได้
เจอกันแล้วกันนะ
ครับผม
โอเคขอ
เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
ผม
มันติจอยคอยไปกินยาเนี่ย
ก็แยกย้ายกลับบ้าน
จับมันได้แต่
นะคะทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือกันแล้วก็
เดี๋ยว
กันมาตลอด
เดี๋ยวก่อน
นะคะ ก็ขอฝากช่องแม่โขมาแล้วด้วยแล้วก็แม่ก็ดี ด้วยนะคะ
มีอะไรจะบอกกับแกบ้างครับเดี๋ยวผมไปแล้ว
คลิปหน้า
ที่หนึ่งครับ ฝากขอถึง FC บ้าง
แมงกะบี้พิมพ์นะคะ แล้วก็น้องบรรดาแมงแมง
ครับผม
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะนะคะปลื้มใจมากนะคะ เราก็จะร่วมกันต่อไปถ้าไปได้ก็8 9 10พัทยา นะคะไปมอบ เงินเด็ก เด็กบ้านเด็กกำพร้า
แต่เราไม่
90เราจะไปพัทยากันถ้าไปได้เนาะ
ขอบคุณครับ
ช่วยค่าน้ำมัน
เราเจอกันอีกแน่นอนเร็วๆนี้
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าปู่มากนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
น้ำมันแมงกะบี้
ขับมอไซค์มา
นะครับขับมอเตอร์ไซค์ใจเกินร้อยครับ ใจเกินร้อยเจ้าปู่ครับ ทิ้งท้ายหน่อยฝากอะไรถึง FC บ้างมา
ก็อย่าลืมนะครับเรา FC นะครับ
ครับวันนี้นะครับ
เหนียวแน่นเอาไว้นะครับเหนียวแน่นเอาไว้อย่าหูเบา
ผม
อย่าไปฟัง สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะจูงมือกันให้ถึงเส้นชัยนะครับ นะครับ
ครับผม
เราจะไม่แตกแยกนะครับ เราจะจูงมือกันให้ถึงเส้นชัยนะครับ ยืนหนึ่งตลอดนะครับ
ยืนหนึ่งนะครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณเจ้าปู่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ปลอดภัยครับผม นะเดี๋ยวรอเราส่งนะครับครับผม
ขับรถกันดีๆ
ครับ
อย่าประมาทมอไซค์
ครับผม
มันไม่สามารถ
นี่นะครับ
การตีได้นอกจากการกระทำครับ
ครับผม แล้วก็ ใครจะมาเป่าหูเราสองคนไม่ได้นะครับ
มาบาบักแต่ เดี๋ยวโดน
ก็เดี๋ยวส่งนะฮะเจ้าปู่นะครับ นะทุกคนขึ้นรถนะครับ ครับผมเจอใหม่นะ
อย่าลืมช่องหญิงมา Channel นะ
ได้เลยครับผม
ก็ส่งพี่ยูทูบ
เดี๋ยวผมรอส่งก่อน ผมยังไม่ไปไหนแล้วครับ
ฝากช่องหญิงมอ Channel ด้วยนะคะ
ก็ส่งพี่เขา
ขนลุกเลยว่ะบอกว่า
ขึ้นรถเนาะ
อะไรนะ
บารมี
บุญบารมีสูง
เจ้าเป็นบ่ได้นี่
เป็น FC
อยู่ทุ่งนาเจริญขึ้นมานี่นะคิดว่าเจ้าเป็นเจ้าของร้านโอ้แลนเห็นเจ้าปูแกนขึ้นมาปาดโทแน่นอนเนาะ
เป็น FC เจ้าปู่เป็น FC เจ้าปู่บอก
เจ้าเบิ่งเจ้าปูจากเที่ยวอยู่บ่เนี่ย
เบิ่งตลอดกดตลอดเลย
เพิ่นเฮ็ดจังไดเวลาเพิ่นได้
แมงกะบี้นี่ยังถามมาเอ้าแมงกะบี้นี่มาแต่ใส่เพิ่นบอกว่ามันจะกบกโอ้
โอ้เจ้าฮู้เจ้าผมมาซั่น
ยังบ่ฮู้ได้
อ้าว
เอาแล้ว
เสียงนี่คุ้น
ใช่เลย
ก็เห็นบ่
เขาคือ
ไป
เขาคือช่องอะไรครับ
เชฟยันเนี่ย
ๆเล็บยันอันนี้บอก
ครับผม
มาเจ้ากันเนี่ยกันเนี่ยเจ้าซ่อ
อ๋อกันเนี่ย
เจ้าดันไปเลย
โอ้ย
เจ้าโง่ว่ะโง่อย่าเอานางหัวขึ้นมา
โอ้ย
ครับผมบอกคนหลายๆนะ
นี่รู้ไหมรู้ไหมใครนี่รู้ไหมใคร
ยังไม่รู้ค่ะ
ค่อยบอกเจ้าแล้วไง นาทีอ่ะ
เอา
อุ้ย
นี่บ้านนี่
บุญนะมีอันนี้นะเดี๋ยวนะ
จำเสียงได้ปะจำเสียงได้ปะ
จำเสียงได้เลยเดี๋ยว
มีกี่หยาดเพชร
เฮ้ย
เอา
กูตัดแล้ว
เดี๋ยวบอกให้อย่าเพชรเดี๋ยว
คุณจะมาจัดแปลอะไร
เฮ้ย
คุณจะมาจัดอะไร
ผมไม่เคยเห็น
หยาดเพชร
เอาว้าว
หยาดเพชร
ว้าว
แม่นเฮาเคยเห็น
เขา
เดี๋ยวติ๊กตอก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 
หนึ่ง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 อะไร
หนึ่งอะไรหนึ่งอะไรหนึ่งอะไร
1 2 3
มอแมน
ไม่จือปากแล้ว
พูดชื่อปาก
เอาหัน
หนึ่งอะไร
ดู
อ๋อดู
มันตันแล้วมันตันแล้ว
หนึ่งไทยหนึ่งไทย
หนึ่งไทย Channel
พูดจัก
คิดเอ้ย
ในที่สุด
โอเคในที่สุดเรามาเจอกันเราสุดยอดเราดูตลอดตั้งแต่ลุงพลมาเลย
เนี่ยเป้งๆมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
นี่ครับ FC ลุงพลนะครับ
FC ลุงนะ FC
สายฟาด FC คนนี้รู้จักกับสายฟาดอย่างเดียว
คุณจะตัดไอ้หยาดผมบอกไม่ได้นะ
ไม่ตัดไม่ตัด
เอามาเซ็นแล้วตรงไหนมาแล้วครับแล้วว่าไปดีๆเพราะนั้นมันตกข้างหลังโอ้
พูดไปพูดไปเปิดช่อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเชฟจานมาแล้วก็กลับมาพบมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องของผมทุกๆคนเนี่ยเหมือนเดิม
โอเค เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับนะครับไปครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ FC นะครับจะปู บาย
แนวทางชี้แนะให้เราฉลาดขึ้น
ไปได้พูดแล้วครับ
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีอะไรกิ้งหากันครับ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 
ส่งขึ้นรถนะ FC แล้วส่งเจ้าปู่คณะทีมงานแล้วก็พี่ๆอยู่หลายๆช่องนะ FC
คนอะไรมึงวะ ไปไหนต่อเนี่ยไปไหนต่อ
ไปโหลดคลิปอยู่
หาแฟนป่ะ
สุดยอดเลยนะ
สุดยอด
สุดยอด
โอ้ยปู่นี่เลยนะ บารมีเยอะเลยนะ
เดี๋ยวหลบรถหลบรถ
หลบรถ
เดินมาตรงเนี้ยนี่นะ วันนี้ดีใจไหมที่แบบว่าได้เจอแมงกะบี้แล้วก็ได้เจอแบบทีมยูทูบเบอร์มา
ดีใจเลยเนาะเพราะว่ารุ่นตลอดได้รุ่นตลอดเลยตั้งแต่
ลุ้นตลอดลุ้นตลอด
ตั้งแต่เรื่องกกอกมา ยายคืออ่านข่อยเห็นเมื่อระบาดที่ข่อยกดไล่ มาก็เห็นระบาด
เดี๋ยวช่วยเล่าหน่อยที่บอกเมื่อกี้ขนลุกเนี่ยคือมันเกิดจากอะไร
โอ้โหไปใกล้แล้วรถดังขนปุ้มคือเลยอ้าวมันเป็นยังคะนี่ เลยรู้เลยว่าเพราะว่ายายมี sixth sense จะรู้เลยว่าใครถือว่าเขาแรงนะ
เขามีบารมีนะ เพราะว่าถ้าไม่มีบารมีเนี่ยเขาคงจะทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ได้ใช้เงินจำนวนเยอะนะ
พูดง่ายๆว่าพูดยังไง จะได้คือพูดได้เลย ปู่ผมนี้นะ
เอางี้เจ้าปู่น่ะแจกมา2โรงเรียนแล้วนะ
2โรงเรียน
กกตูมแล้วก็มาที่จำปาดง ครับผม2โรงเรียนแล้วผมก็ไปมา2ที่เหมือนกัน ก็ไม่
หนองแวงนะ
ครับผม
โรงเรียนหนองแวงบอกปู่แล้วปู่ว่าเดี๋ยวมา
หนองโรงเรียนบ้านหนองแวงใช่ไหม
จ้ะเพราะว่าโรงเรียนของยายโรงเรียนของยายยายก็อยากให้ไปดู ขาดเขินเยอะแยะ
พอแล้วกินเขาก็ปู่แล้ว
ขอปู่แล้วนะ
จะมา
จะปู่นะ
ปู่จะมา
จะปู่จะมานะครับผม
ขอแล้ว
ขอให้มาดูหน่อย เราก็ขาดแคลน
เดี๋ยวจะมาตรงนี้ปู่บอก
ครับผม
จะมาแล้ว
เดี๋ยวจะไปเข้าแมงกะบี้ดูเย็นนี้ยายต้องเห็น
ได้แต่ว่าแมงกะบี้น่ะช่องแมงกะบี้หยุดชั่วคราวก่อนยังไม่ได้ลงคลิปแต่ว่าลงตระกูลแมงฟิล์ม
แมงฟิล์ม
ตระกูลแมงเอาปากกามากระดาษมาเดี๋ยวผมจดให้ เพราะว่าผมทำช่องใหม่อยู่เพราะช่อง
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แมงทับพลู Channel ครับผม